โอ้ยลุงวิทย์เกือบลืมครับ ลุงวิทย์อยู่ลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับ วันนี้ เป็นวันพิเศษสุด นะครับเป็นวันครบรอบแต่งงานของลุงวิทย์ป้าเกียว วันที่ 7 มกรานะครับ นี่ครับ 47 ปีที่อยู่ด้วยกันมาด้วยความอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้
อยู่ได้ยังไงอะ
อยู่ไม่ได้ตั้ง47 ปีอีก3 ปีก็ครบ50ไม่รู้จะอยู่ถึง50หรือเปล่าไม่รู้
วันครบรอบแต่งงานของลุงวิทย์ป้าเกียวนะครับวันนี้
<laughs> เออวันนี้เลยทำกับข้าวเลี้ยงลุงวิทย์2 อย่าง
สองอย่าง
กับข้าว แบบใหม่ คือปลา
เอ้าพูดไม่เป็นเลย
ปลาช่อน
พูดไม่เป็นเลยเหรอครับ
<laughs> ปลาช่อนแดดเดียวยำค่ะก็ป้าเกียวลองชิมดูแล้วค่ะ
โอ้ย
อร่
โอ้
อยอร่อยค่ะ
ยอร่อยค่ะ
แล้วก็ผัดวุ้นเส้นอีกอย่างหนึ่งผัดวุ้นเส้นแบบ
โอ้ยลืมนึกไปเลยครับเกือบลืมวันครบรอบแต่งงานไม่รู้มันนานจนลืมหรือเปล่าไม่รู้ นานจนลืมไป
47 ปี
47 ปีนะครับ ครบรอบแต่งงาน วันที่ 7 มกรา
เออ
ขอให้ของขวัญหน่อย
โอ้ย
หมั่นเคี้ยวอ่ะมันหมั่นเคี้ยวอ่ะ
เจ็บ เจ็บแก้ม